สวัสดีครับร้านไมคอมนะครับวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเวลาเราใช้งานไปเนี่ยครับคือเล่นแล้วดับนะครับอันนี้เป็นคำถามจากเพื่อนๆหรือจาก เอฟ ซี ของเราในช่องของเราหรือว่าคนที่เข้ามาถามในคอมเมนต์ของเรานะครับว่าพี่ครับอาการคอมของผมเนี่ยเล่นแล้วดับครับหรือว่าเล่นไปสักห้านาทีสิบนาทีแล้วดับนะครับ ก็อาการนี้จากที่เราทำมาจากประสบการณ์ของเรานะครับที่เราเคยเคยทำมานะครับทั้งเคยลง Windows ใหม่ก็แล้วเปลี่ยน power supply ก็แล้วเปลี่ยน mainboard ก็แล้วนะครับมันก็ยังดับอยู่ดีแต่มันไม่ใช่หมดทั้งสามอาการที่จะดับนะครับอันนี้เรายกตัวอย่างคือมันจะมีประมาณสามอาการนี้ แต่เบสิกพื้นฐานของเราที่เราจะทำได้คืออาการที่หนึ่งเนี่ยเวลาเราเล่นไปแล้วดับหรือเล่นไปสักห้านาทีแล้วดับนะครับหรือเล่นเล่นไปสักเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คอมของเราแล้วก็ดับอยู่ดีนะครับสั่งตัวเองรีสตาร์ทหรือว่าดับไปเลยก็มีนะครับ อาการเสียของประมาณนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้เข้ามาหาวิธีแก้ไขนะครับเบื้องต้นนะครับ จากประสบการณ์งานซ่อมของเราที่เราทำมานานนะครับประมาณสิบกว่าปีเนาะก็เราจะเปลี่ยน power supply ก่อนนะครับเราจะใช้ power supply ของร้านเนี่ยเปลี่ยนแล้วก็ลอง test ดูนะครับว่าดับหรือเปล่าโดยมากแล้วจะจบนะครับ แต่บางคนก็ถามว่าลง Windows ใหม่ได้หรือเปล่าก็ Windows มันก็มีส่วนอยู่นะครับคือเล่นๆไปสักห้านาทีสิบนาทีแล้วมันสั่งตัวเองรีสตาร์ทแต่โดยมากแล้วมันไม่เกี่ยวกับ Windows นะครับแทบจะไม่ค่อยได้เจอ Windows นะครับถ้า Windows Restart เนี่ยโดยมากแล้วเป็น Windows Update มากกว่านะครับจะไม่ใช่อาการนี้อันนี้เป็นอาการที่ง่ายๆเลยนะครับคือเบื้องต้นอันดับแรกเลยที่เราจะทำนะครับคือเล่นแล้วดับหรือว่าเล่นไปหน้าห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ดับหรือ เล่นเป็นชั่วโมงก็แล้วแต่ครับประมาณไหนก็แล้วแต่นะแต่มันก็ยังดับอยู่ดีนะครับเบื้องต้นนะครับอันดับแรกเลยให้เราเปลี่ยน power supply ก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นแบบเบสิกง่ายๆเลยนะครับแต่ แต่ถ้าเพื่อนๆหรือว่าชาว เอฟ ซี ของเราเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับเอาสักอย่างเนาะ ก็คือถ้าไม่มี power supply นะครับก็ถ้าให้ดีก็ยกไปหาร้านคอมเลยดีกว่านะครับให้เขาเทสให้แล้วก็บอกเขาอาการประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นร้านคอมเนี่ยเขาก็น่าจะรู้อยู่นะครับเขาก็จะเปลี่ยน power supply ให้ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหรือว่า น้องๆเนี่ยมีมี power supply อยู่แล้วนะครับก็อ่าเราก็ถอด power supply มาเปลี่ยนเลย คงไม่ต้องสอนนะครับว่าเราต้องสอด power เอ้ยถอด power supply ยังไงนะครับเพราะว่ามันก็เป็นแบบ basic basic พื้นฐานอยู่แล้วนะครับ basic อะไรที่ค่อนข้างจะพื้นฐานนะครับขอโทษเนี่ยบางทีโทรศัพท์เข้าโอเคก็เบื้องต้นเลยครับถ้ามีอาการลักษณะประมาณนี้นะครับคือเล่นไปแล้วรีสตาร์ทนะครับรีสตาร์ทแล้วดับหรือว่าก็คือถ้าเกิดว่าเราเล่นคอมไปนะครับสมมุติว่าเล่นไปห้านาทีสิบนาทีคอมดับหรือว่าเล่นไปเป็นชั่วโมงแล้วคอมดับนะครับหรือว่าอีกอย่างก็คือเล่นไปห้านาทีสิบนาทีเหมือนคำถามแรกเลยครับแต่เป็นคำสั่งรีสตาร์ทแทนนะครับที่ไม่ใช่ดับเบื้องต้นที่เราจะทำได้ก็คือลองหา power supply มาเปลี่ยนดูนะครับอันนี้เป็นวิธีง่ายๆเลยเล่นแล้วดับหรือว่าเล่นแล้วรีสตาร์ทนะครับเบื้องต้นโดยมากแล้วจากประสบการณ์งานซ่อมของเราเนี่ยมันเสียมาจาก power supply นะครับ ก็ให้เพื่อนๆน้องๆพี่ๆกันแล้วแต่นะครับ ก็หา power supply ชิ้นนี้มาเปลี่ยนเลยก็น่าจะจบงานไปนะครับ ก็ไม่ต้องไปลองลง Windows นะครับ เพราะว่าจากงานซ่อมที่เราลง Windows มาเนี่ยส่วนมากมันไม่ค่อยได้จบที่ Windows นะครับ ส่วนมากงานของเราเนี่ยจะจบที่ power supply มากกว่านะครับ แต่ถ้าว่าเราเปลี่ยน power supply แล้วไม่หายนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะเปลี่ยนได้ก็คือตัวเมนบอร์ดเลยนะครับ ซึ่งจะค่อนข้างจะเสียตังค์เยอะและ เพราะว่า เมนบอร์ดแรมกับ ซี พี ยู มันต้อง support กันนะครับซึ่งเขาเรียกว่าจะค่อนขั้นตอนค่อนข้างจะเยอะและก็เสียตังค์เยอะนะครับ supply นี่ค่อนข้างจะง่ายสุด แต่โดยมากแล้วอาการที่เล่นแล้วดับนะครับ หรือเล่นไปสักพักแล้วดับเนี่ยครับ โดยมากแล้วจะจบที่ power supply มากกว่านะครับ basic เลยก็เอา power supply ก่อนเลย ถ้าเราไม่มีก็ลองไปหาร้านคอมแล้วเข้า test ให้ดีกว่าเนาะเราจะได้ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินฟรีเกิดไปซื้อ power supply มาแล้วนะครับ มันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเสียตังค์ฟรีแล้วกันนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่มาหาเขาเรียกว่ามาหาความรู้หรือหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีอาการเสียคล้ายๆ แบบนี้มาหาวิธีแก้เออมาหาวิธีแก้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่หวังว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบหรือยังไงก็กดติดตามหรือกดไลค์ให้ก็ได้นะครับหรือไว้เจอกับงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เราจะเอาในคอมเมนต์ของลูกค้าที่เข้ามาคอมเมนต์ในยูในช่องของเราเนี่ยว่ามันเขาเจอปัญหาอะไรเราก็จะมาทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ส่วนใครอยากจะติดตามเราก็กดติดตามเราหรือว่าอยากจะดูไลฟ์สดของเราก็เราก็มีไลฟ์สดไลฟ์สดทุกวันนะครับ แต่โดยมากแล้วเราจะไลฟ์สดไปทางซ่อมการ์ดจอมากกว่าแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกับงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ